โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม ไอ อีกรอบนะครับ ก็คือเราเหลือแค่โหมดยาก แล้วก็
ฟลาย
ฟลายอย่างเดียว
โอเค
ตอนจริงมันมีมือใหม่ด้วยแต่ไม่เล่นขี้เกียจ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ มันจะนาน ก็กดเข้าไปเล่นเลย เปิดเสียงก่อนเปิดเสียง ประมาณนี้ครับ
ต่อเลย
ต่อเลยต่อเลยรีบทำไม ให้เก็บสามสิบถุงนะ
เยอะใช่ไหม
ก็ เห็นคนบอกว่าอะไรนะถ้าถ้ามันโหมดยากๆมันจะไม่ดู นะครับก็นี่ก็กด คนวิ่งเร็วก็วิ่งเร็ว
โอ้โห
แต่มันจะหาแบบหาจะแบบที่เขาบอกมันจะวิ่งแบบเร็วแบบเร็วแบบเร็วมากๆอ่ะ
ไม่มีแล้วมั้ง ไปดูข้างนอกเลย
มันมาแล้วเนี่ย
เออไม่ต้องไปแล้วอย่างเงี้ย มึงมาทีเดียวของสั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ดิมันน่ากลัวตรงไหน
มันจะเปิดทำห้าเหรอ มันเข้ามาแดกมึง ไปเอาดวงตาก่อน ดวงตาเอนเดอร์แมน
เดินไม่ได้
เออ
มาแล้วมาแล้ว
อืม
รอเรามาอยู่ข้าง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู
พ้นพ้นมึงต้องพ้น
ดูนะดูนะ นี่เขาบอกมันจะวิ่งเร็วผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวิ่งเร็วขนาดไหน ผมจะกดวิ่งก่อน โอ้โห
โคตรเร็วเลย มันบินเร็วมากเลยไอ้กระสือ
เก็บเก็บ เปิดเปิด เจออีกแล้ว
หมดเลยเนี่ย
ได้ มันมีอะไรอะ อะไรอะ
มึงก็ไปดูตู้อื่นกันดิมันเป็นรูปโลกไอ้ควาย
เนี่ย
เออ
ไม่เนี่ยนะ
เออ
ไม่เนี่ยมันมีอะไรให้เปิดไม่รู้อะ
ไม่มีหรอก
เห็นปะเปิดดิ
มึงก็กดดิ เออมีไหม
มี
ไอ้
มีเลื่อน
โอเค
เจอเรื่อยไปเจอเรื่อยไป
สูตรเดิม โคตรวังเวงอ่ะ มา
โอ้โหขยันมาเหลือเกิน
มันไวไหมวิ่งไว
คือต้องไปทางขึ้นบนก่อน เฮ้ยมันอยู่ไหน อยู่ชั้นล่าง มาเราขึ้นมา
ต้องรอใช่ไหม นั่นไงมาแล้ว นี่มันตายยากจริงเลย ไม่มีละไป
อยู่ชั้นล่างกำลังลงมา
มาแล้ว มาขึ้นมามันมาเฮ้ยทำไมมันมาบ่อยวะ มันเปิดตีต้อนรับมันด้วย นี่เพื่อน
มา
อย่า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 ไปเปิดอย่าไปเปิด อย่าไปเปิด อย่าไปเปิด เปิดได้แล้ว
แล้วคราวนี้เราจะรู้ว่าไอ้ลูกตามันหมดแล้วนะ
ไป
ชิบหายแล้ว
ไป
บนนะ
มันมาแล้ว วิ่งวิ่งอย่าเพิ่งเหนื่อยนะอย่าเพิ่งเหนื่อยนะพ่อ พ่ออย่าเพิ่ง
วิ่ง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 
กลาง จริงๆมันเปิดประตูไม่ได้มันเปิดประตูได้มันเข้ามาแดกอยู่แล้ว
โทรทำไมล่ะโอ้ ลอยนี่กันลอยนี่กัน แล้วก็ไปห้องห้องข้าง
ไป
ยาสามัญประจำบ้านยายาเฮ้ยเปิดตัวเฮ้ย
โอ้
อาจจะ ขึ้นอะไรกันกัน เฮ้ยมันหายใจแรงๆเว้ย
มันมา มา มันอยู่ใกล้
เอ้ย ก็ใส่อะไรอ่ะ
มาแล้ว อย่าเปิดตอนรับมันเด็ดขาด ไป
<laughs> เงียบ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 
ไป
เว้ยเจอเว้ยเจอของดีว่ะ
มาแล้วของสั้นนี้ หม้อให้กระมังสั้น
เฮ้ย
มา ไม่มีไป มึงรีบไปเถอะก่อนที่มันจะมา เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมึงหายตอนนี้ดิวะ มามันมา พวกมันมาแล้วมึงไม่ตอนแรกมึงไม่ตรงไปล่ะ ไอ้บ้าเออ ไอ้เหี้ย ข่วยกูเจอมึงจะรอดเลยกระสืออีกอย่าง โอ้โหแม่งยากว่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวมันจะพูดว่าหายใจไม่ออก เชื่อสิ เฮ้ยมันไม่มีเว้ย จะรอไอ้วิ่งไอ้นี่ให้มันเสร็จก่อน อุ้ยมันกำลังจะขึ้นมาเว้ย อะไรเราโอ้ เจออีกแล้ว ลงไปลงไปเออดีมากเด็กดีเด็กดี เงี้ยว จะโผล่มาบ่อยจะโผล่มาบ่อย อะไรล่ะโอ้ ไม่อยากจะรู้เลยว่าใครโทรมาเข้าใจปะ
รับได้ก็รับแล้ว
เออจะได้ว่าเออถ้าเป็นเออแบบตำรวจตำรวจจะได้บอกเออให้มารับหน่อย แล้วตัวอะไรเดินกันเต็มอยู่วะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อยู่ชั้นบนซะด้วย นี่ตอนนี้ โอ้ยมันอยู่ชั้นบน ไม่ไม่ปล่อยผมไปเถอะผมขอโทษ เราจะไปห้องนี้ ไอห้องเทียนเนี่ย อยู่นี่ เออ เฮ้ย ว้าว โอ้โห
มันจะไปทะลุอีกห้องหนึ่ง ห้องไอ้นั่นแหละ
อยู่ห้องครัวนะ
เออ เพราะฉะนั้นมึงไปทางอื่นเถอะ
ไอ้นี้ ไอ้นี้ให้เราไปนี่ดีกว่า พอลาเป็นเป็นทางหนีอะไรเงี้ย เฮ้ย จะแกล้งดิ จะไปทางไหนต่อ จะบอกว่าไปชั้นล่างอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
เอาเหยียดไป
เอาไงวะ
กลัว
โอ้ยห่า มันต้องไปนะไปก่อน มันมาแล้วครับน้องๆ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนชาววี
อะไรล่ะ โอ้โห ตกใจเจ็บ
เออ
มึงไปพีชีพดู ไปนะ
มึงชนะได้เว้ย
มึงจะบ้าเหรอ
งั้น
ต้องลงมาข้างล่างแล้วก็ลงไปชั้นล่าง
เฮ้ยทำไมมาอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ลิ้นโอ้โหไส้ เหลือแต่คองั้นมึงเหลืออีกว่ะ โอ้ยจะจบไหมเนี่ย
พอแล้วไม่ต้องเที่ยวแล้ว แพ้ก็แพ้แหม่แม่งบนจะมาก็มา อยู่ดีก็มาอย่างเงี้ย
ฟากเลยฟาก
เออ ก็ ก็ขอจบคลิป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 ดีกว่านะ
แม่งเฟลว่ะไอ้เหี้ยโคตรยากอะกูพูดได้ มันไม่ใช่ง่ายนะเว้ย มันหาทรายเนี่ยมันยาก
ว่า
แล้วแม่งวิ่งโคตรไวเลยไอ้กระสือเหี้ยเนี่ย
ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อืม โอเค บ๊ายบาย